สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER Gamer กับเกม Alchemy Stars นะครับสำหรับวันนี้ครับผมจะมารีวิว Faust เป็นตัวละครประเภท Convertor ประจำธาตุไฟที่มีลักษณะการใช้งานค่อนข้างที่จะง่าย และที่สำคัญนะครับก็สามารถสร้างความเสียหายได้เป็นวงกว้าง แล้วก็ไกลสุดกระดานอีกด้วยครับ ซึ่งในส่วนของความสามารถอื่นๆนั้นจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเรามาติดตามรับชมในคลิปนี้ได้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna let you.
หากใครที่เล่นธาตุไฟเป็นหลักนะครับก็จะรู้เลยครับว่าตัวละครประเภท Convertor ที่มีความสามารถในการเปลี่ยนกระเบื้องได้แบบง่ายๆ แล้วก็เร็วๆ เพราะว่า cooldown น้อยเนี่ยก็จะมี สอง ตัวด้วยกันครับ นั่นก็คือ Eicy แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Faust ที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นั่นเองครับ ซึ่งนอกเหนือจากความสามารถในการเปลี่ยนกระเบื้องเนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง เรามาติดตามรับชมกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่ Active Skill นะครับซึ่งหลังจากที่เรากดใช้งานแล้วจะทำการเปลี่ยนกระเบื้องสีเหลืองที่อยู่ใกล้ตัว Faust ที่สุดนะครับจำนวน สี่ ช่องให้กลายเป็นกระเบื้องสีแดงครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีโอกาสที่จะทำให้กระเบื้องเหล่านั้นนะครับเป็นกระเบื้องแบบ Enchant อีกด้วยครับ ในส่วนของ Chain Combo นะครับหากเราทำการลากกระเบื้องตั้งแต่ สี่ ช่องไปจนถึง สิบสาม ช่องเนี่ยก็จะทำการสร้างความเสียหายตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage ไปจนถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ตามลำดับ ซึ่งในส่วนของระยะการโจมตีนั้นก็สามารถดูได้จากภาพที่ผมขึ้นอยู่ในขณะนี้ได้เลยครับ มาต่อกันที่ระบบ Breakthrough หรือว่าการปลดล็อกดาวกันบ้างนะครับ โดยการปลดล็อกขั้นที่หนึ่งครับจะทำการเพิ่มพลังชีวิตจำนวน สองร้อยห้าสิบ หน่วย การปลดล็อกขั้นที่สองครับจะทำให้ Faust สามารถเปลี่ยนกระเบื้องได้มากยิ่งขึ้นอีกหนึ่งช่อง หากทำการกดใช้ skill หลังจากที่ Active Skill พร้อมใช้งานตั้งแต่ turn ก่อนหน้านะครับ การปลดล็อกดาวขั้นที่สามครับจะทำการเพิ่มพลังชีวิตจำนวน สองร้อยห้าสิบ หน่วย บวกกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Basic Max เอช พี ครับการปลดล็อกดาวขั้นที่สี่นะครับจะทำการเพิ่มพลังป้องกันจำนวน สามสิบ บวกกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Basic Def ครับ ส่วนการปลดล็อกดาวขั้นสุดท้าย การปลดล็อกดาวขั้นที่ห้านะครับจะทำการเปลี่ยนกระเบื้องได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกจำนวน หนึ่ง ช่องครับ แล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนของ Equipment ที่ทำการปลดล็อกหลังจากที่เราทำการ Ascension Faust นะครับ ซึ่งรายละเอียดของ Equipment Skill เนี่ยก็คือทุกครั้งเมื่อเริ่ม turn นะครับจะมีโอกาสสูงสุดถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ Fire เป็นระยะเวลา หนึ่ง turn ด้วยกันนะครับซึ่งหากเรานะครับทำการฆ่าศัตรูตัวนั้นได้นะครับก็จะทำการสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูที่อยู่บริเวณรอบๆศัตรูตัวที่ตายนั้นนะครับเป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ครับ ซึ่งการอัพ Equipment นะครับก็จะไม่ได้มีการเพิ่มในส่วนของ Damage ของ skill นี้แต่อย่างใดนะครับแต่ว่าก็จะทำการเพิ่มนะครับโอกาสที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ Fire ได้มากยิ่งขึ้นครับ สำหรับภาพรวมของ Faust นั้นข้อดีมีค่อนข้างเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนสีกระเบื้องนะครับที่สามารถทำได้ค่อนข้างรวดเร็ว เมื่อเทียบกับ Convertor ตัวอื่นๆนะครับเพราะว่ามี cooldown เพียงแค่ สอง turn เท่านั้น อีกทั้งนะครับก็ยังมีโอกาสที่จะสร้างกระเบื้องแบบ Enchant ได้อีกด้วยครับ ส่วนเรื่องการสร้างความเสียหายนะครับสามารถโจมตีได้เป็นวงกว้างหลายทิศทางครับ แถมหากลากกระเบื้องได้สูงสุดถึง สิบสาม ช่องเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้แบบสุดกระดานกันเลยทีเดียวครับ ในส่วนของข้อเสียนะครับก็คงจะเป็นในเรื่องของการ support ทีมนั่นแหละครับเพราะว่าไม่มีความสามารถในการ buff หรือว่าเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกันใดๆให้กับทีมเลย แต่ก็จะชดเชยมาด้วยการสร้างความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเงื่อนไขเนี่ยก็แอบยุ่งยากพอสมควร แถมโอกาสที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะผิดปกติเนี่ยก็น้อยนะครับผมสูงสุดเนี่ยก็แค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับก็เลยมีโอกาสค่อนข้างที่จะน้อยครับที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะผิดปกติแล้วก็นำไปสู่การสร้างความเสียหายแบบเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ ก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Alchemy Star ผมขอแนะนำร้าน Jupico Shop นะครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยมีบริการเติมเกม Alchemy Star ในราคาที่ถูกกว่าเติมเอง และที่สำคัญนะครับก็คือง่ายสะดวกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอนครับ ซึ่งหากใครนะครับที่สนใจนะครับสามารถที่จะติดต่อสอบถามหรือว่าขอใช้บริการได้ที่ Facebook Fanpage Jupico Shop หรือว่า Official Line at at Jupico เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ